โอ้ นี่ท้องฟ้าสวยสวยค่ะ มื้อนี้มาเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ โอ้ วิวงามงาม อืม สวย <laughs> วิวสวยสวย <laughs>
วิวอย่างสวยเลยนะเขื่อนอุบลรัตน์จ้า มา หนึ่งชีวิต อันนี้อีกสองชีวิต <laughs> อันนี้อีกสองชีวิต กับคนถ่ายอีก แล้วก็มีวิว
มาให้อาหารปลาค่ะ สิบบาท เอาสองถุงเลย แกง ต้องผ่านเจ้าที่ก่อน <laughs> ขอไปหน่อยนะคะ ขอไปหน่อยนะคะ วังมัด วังมัจฉา อู้ น้ำสวยเลย มี ว้าว อู้ สวย สวยเลยค่ะวิว โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวจะลงไปให้อาหารปลาข้างล่างนะคะ ลงไปนู่น
ลูกเล็กมากัน มา ย่านนะแย่ ย่านย่านไม่จริง
โอ้ ลงมาได้เก่งมากเลยค่ะ <laughs> อ้าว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 
เออดูป๊าป๊าเอง แค่นั้นไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ลกลุ่มล้มลุกคลุกคลานทำให้เราเรียนรู้ค่ะ
เออเฮียเฮียเฮียมาทางนี้มาทางหนูเนี่ยค่อย
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นแค่นั้นนิดหน่อยปีนเขากับป้าแม่พาป้าไปปีนเขามากกว่านี้
โอเค
นี่หนูจะพูดอะไรให้ฟังเฮียมาทางนี้สิ
นี่ค่ะปลาโอ้ตัวใหญ่ด้วย
มามามา มามาทางนี้จับมือหนู
ปลาตัวใหญ่ด้วย
มาเบิ่งป่า ป่ามีหลายชนิดด้วยจ้า
มันเอามือถือไปไม่ได้
ป่าเสือก็มี
แต่ว่าหนูไอ้นี่ไง
ป่าสวายก็มีเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่หนูเท้าสูง
อาหารให้ไปแล้ววันหนึ่งหันเนี่ย
รองเท้าหนูสูงอุ้ยกล้องมากเลย เสียงกล้อง
วิวสุดหรูเลยจ้ะ งามโพด เราเห็นป่าเราเห็นเขื่อนเราตื่นเต้นค่ะ อึ๊บอืม <laughs> จะได้โขดหิน
น้ำสูงมันขึ้นมาถึงหน้าผายังไม่ถึง เออ ยังไม่ถึง